เดิมทีของเราเนี่ย การทำตะไคร้เราก็ทำคนละไร่สองไร่คือมันไม่ได้เป็นการรวมกลุ่มกันตอนนี้ตลาดเราก็หายากตอนนี้ผู้จัดการสหกรณ์การเกษตรบึงสัมพันธ์นะคะก็ได้มา สนับสนุนเรื่องการตลาด แต่ว่าเราไม่มีแหล่งเงินทุน เราก็เลยมาประชุมในหมู่บ้านกันโดยมีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านประธานอสมคณะกรรมการหมู่บ้านเนี่ย ก็ได้สอบถามว่าสนใจที่ว่าอยากจะรวมกลุ่มกันปลูกตะไคร้เพราะว่าเรามีตลาดแต่ทุนเราไม่มีเราก็เลย ปรึกษากับพัฒนาชุมชนว่าเราจะรวมกลุ่มกันปลูกตะไคร้ จากการรวมกลุ่มกันอ่ะเราก็มีแปลงใหญ่ก็คือของพี่สมหวังมีโพก็ให้เป็น แปลงใหญ่ก็คือสามสิบไร่รวมสมาชิกทั้งหมดอ่ะห้า ห้าราย ก็เลย ประสานงานกับพัฒนาชุมชนก็คือพี่สมสกุลว่าเราอยากจะต้องการกู้เงินเนี่ยเพราะว่าเราหนึ่งเรามีแหล่งน้ำมีที่แต่เราไม่มีต้นทุน ปรึกษาพี่สมสกุลแล้วก็มารวมกลุ่มกันประชาคมว่าเราต้องการ ที่จะทำตะไคร้เนี่ย ตะไคร้หยวกพันธุ์เกษตรเนี่ยส่งกับสหกรณ์เพราะสหกรณ์เนี่ยเป็นตลาดที่แน่นอนและรองรับเราราคารับประกันอยู่ขั้นต่ำคือหกบาท จาก คนละไร่สองไร่ก็มารวมกลุ่มกันเป็นแปลงใหญ่ก็คือสามสิบไร่ผลผลิตที่ได้มาเราก็แบ่งเงินกันให้กับสมาชิกส่วนหนึ่งเราก็เก็บไว้ลงทุน ครั้งแรกเลยที่ที่มาเนี่ยคือเราไม่มีอุปกรณ์เรื่องท่อ พี วี ซี แล้วก็ข้อต่อต่างๆเดิมทีเนี่ยเราใช้สายน้ำหยดแล้ว หน้าแล้งเนี่ยสายน้ำหยดอ่ะมันลงแต่ดินมันไม่ได้ใบเราก็ปรับเปลี่ยนเป็นสายน้ำพุ่งเพราะสายน้ำพุ่งมันจะกระจายได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาคือได้ทั้งใบได้ทั้งราก พึงพอใจค่ะเพราะว่ามีรายได้เข้ามาในชุมชนในหมู่บ้านแล้วก็อย่างผู้สูงอายุเนี่ยไม่มีงานทำเราก็มาให้ผู้สูงอายุตัดคาตัดตะไคร้ที่โครงการที่เราทำขึ้นขึ้นมาค่ะ แล้วก็เด็กนักเรียนเสาร์อาทิตย์เขาก็มีรายได้ที่ไปโรงเรียนกลับจากโรงเรียนเนี่ยตอนเย็นเนี่ยเขาก็มาทำนะคะคนละห้าโลสิบโลเขาก็มีเงินไปโรงเรียน เขาก็ไม่ต้องรบกวนพ่อแม่ผู้ปกครอง
กลุ่มของบ้านเขากะลานี่นะคะเป็นกลุ่มสัมมาชีพนะคะแล้วก็ตอนที่มาทำโครงการสัมมาชีพเนี่ยพอดีน้องนะคะได้บอกว่าเริ่มที่จะทำตะไคร้นะคะก็เลยไปลองตรวจดูโครงการเขาไปดูแปลงก่อนว่าความเป็นไปได้ของโครงการมองแล้วก็เออความเป็นไปได้มีมันเป็นไปได้อย่างน้อยเขาก็คือมีแหล่งมีตลาดในการส่งนะคะแล้วก็มีสมาชิกในการทำอย่างที่ที่เห็นเห็นกันเนี่ยนะคะส่วนมากก็คือทำอยู่ในพื้นที่คนในพื้นที่เงินทองก็อยู่ในพื้นที่รายได้ก็เข้ากับชุมชน
เดิมทีเนี่ยเราแค่ปลูกเพื่อส่งขาย ตอนนี้เราก็จะ คุยกับประธานกลุ่มแม่บ้านสตรีในหมู่บ้านเรากับ ประธานแม่บ้านเขาจะมีสองกลุ่มเราว่าเราจะ ทำเสริมคือหนึ่งพริกแกงพริกลาบสองจะทำน้ำตะไคร้ เป็นน้ำสมุนไพรเวลาทางอบตหรือหมู่บ้านอื่นๆที่เขามีการประชาคมอ่ะเราจะได้ตรงเนี้ยเอาไปขายเพราะว่าในชุมชนเราช่วยเหลือซึ่งกันและกันตอนนี้จากเดิมเนี่ยเราส่งแค่สหกรณ์การเกษตร บึงสัมพันธ์เราก็ขยายไปส่งพริกแกงให้กับหมู่สามหมู่สี่หมู่เจ็ด ในชุมชนตำบลศรีมงคลเราค่ะ
ค่ะเพราะว่าเรามองเห็นแล้วว่ามีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งอะค่ะเขาปลูกตะไคร้อยู่แล้วแล้วคราวนี้เราก็มองแนวโน้มว่ามีโอกาสที่จะนำไปแปรรูปได้เพราะว่าในตำบลเราอะค่ะในชุมชนมีการแปรรูปตะไคร้อยู่แล้วแล้วเราก็เห็นว่าเขามีการรวมกลุ่มการทำบัญชีที่เข้มแข็งเราก็เลยลงให้คณะทำงานนะคะลงมาศึกษาดูโครงการว่ามีความเป็นไปได้ไหมแล้วมีตลาดที่สามารถจะขยายผลต่อไปได้ไหมและจากการประชุมกันเราคิดว่ากลุ่มนี้พอจะไปได้ค่ะเพราะเรามีกลุ่มทำพริกแกงที่สามารถต่อยอดกลุ่มนี้อยู่แล้วเราก็เลยทำให้เขาทำเรื่องขออนุมัติงบอะค่ะ